สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆ วันนี้เราก็ยังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้เรื่องการรู้จักกลางวันนะคะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะกลางวันเกิดจากอะไร รู้แล้วยังคะ ไหนใครรู้แล้วตอบครูหน่อยค่ะ อะไรคะ เกิดจากอะไรคะ เกิดจากดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ภาษาอังกฤษเรียกว่าไงคะ เดี๋ยวอ่านตามคุณครูนะคะ ดวงอาทิตย์ภาษาอังกฤษอ่านว่า sun sun นะคะ sun แปลว่าดวงอาทิตย์ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักดวงอาทิตย์ให้มากยิ่งขึ้น มารู้จักหน้าที่ของดวงอาทิตย์ ว่าดวงอาทิตย์ทำหน้าที่อย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูคลิปไปพร้อมกับคุณครูนะคะ
และเรื่องที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ก็คือ กลางวันดวงอาทิตย์นะคะ กลางวันกับดวงอาทิตย์จะเกี่ยวอะไรกัน เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษวันละคำกันก่อน ในวันนี้ขอนำเสนอคำว่า sun sun แปลว่า ดวงอาทิตย์นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปสะกดพร้อมๆกันเลย S U N sun แปลว่าดวงอาทิตย์นะคะ สะกดอีกครั้งหนึ่งพร้อมๆกัน S U N sun แปลว่าดวงอาทิตย์นะคะ ต่อไปนะคะ เราไปเรียนรู้กันดีกว่าว่ากลางวันกับดวงอาทิตย์นะคะ คืออะไร กลางวันและดวงอาทิตย์นะคะก็คือ ความสัมพันธ์ที่เกี่ยวโยงกัน เพราะว่ากลางวันจะมีดวงอาทิตย์นะคะ เด็กๆลองดูสิคะคุณครูชี้อะไรให้ดูอยู่เอ่ย ใช่แล้วดวงอาทิตย์นั่นเอง ดวงอาทิตย์นะคะจะเกิดขึ้นในตอนกลางวันเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ขึ้นตอนกลางคืนนะคะ กลางคืนพระอาทิตย์จะตกดิน และท้องฟ้านะคะก็จะส่องแสงสว่าง แต่ว่ากลางวันก็มีแสงที่จะมืดมนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดพายุหรือว่าฝนตกหนัก
และท้องฟ้านะคะในตอนกลางวันก็ยังมีนกโบยบินนะคะ ให้เราได้มองเห็นกันด้วย และก็ยังมีว่าวนะคะที่สามารถเล่นได้ในเวลากลางวัน เด็กๆรู้ไหมคะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีดวงอาทิตย์เนี่ย เวลากลางวันของเราเนี่ยก็จะมืดมนมากเลยนะคะ ก็จะกลายเป็นเวลากลางคืนตลอดทั้งวันทั้งคืนไปเลย ถ้าไม่มีดวงอาทิตย์นะคะ เราก็จะไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลยนะคะ อย่างเช่นท้องฟ้าภูเขาก้อนเมฆสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีแสงสว่างนะคะ จากดวงอาทิตย์เราก็จะมองไม่เห็น อะไรเลยนะคะ บนท้องถนนก็จะเกิดความอันตรายมากๆเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ดวงอาทิตย์จะทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ รอบตัวของเราได้ในเวลากลางวันนั่นเอง และเมื่อดวงอาทิตย์ตกดินนะคะ เวลาของเราก็จะเปลี่ยนเป็นกลางคืนทำให้เราสามารถมองเห็นดวงดาวและดวงจันทร์ได้นั่นเอง
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ รู้จักดวงอาทิตย์กันแล้วใช่ไหมคะ ได้รู้ว่าดวงอาทิตย์ทำหน้าที่อย่างไรแล้วใช่ไหมคะ ดวงอาทิตย์ทำให้ ยังไงคะ ทำให้เกิดความสว่าง และเราเรียกความสว่างนี้ว่าเวลากลางวันใช่ไหมคะ เด็กๆรู้จักกันแล้วนะคะ เก่งมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ